วันนี้เราจะมาต่อเครื่องมือช่วยจำอย่างที่ สี่ กันค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูอะตอมบอกว่ามีเครื่องมือที่จะช่วยให้เด็กๆจำได้ดีนะคะ มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน อันแรกนะคะ นั่นก็คือบทคล้องจองค่ะ หรือว่าคำคล้องจองนั่นเองนะคะ อย่างที่สองค่ะก็คือเพลงนะคะ อย่างที่สามก็คือนิทานใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเฉลยรหัสช่วยจำค่ะ จริงๆ แล้วหลายคนนะคะ คุ้นเคยกับรหัสช่วยจำค่ะ แต่อาจจะนึกไม่ถึงใช่ไหมคะว่านี่เขาเรียกว่ารหัสช่วยจำ ยกตัวอย่างเช่น ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง เป็นไงคะจำได้ใช่ไหมคะ หลายคนหลายสำนักอาจจะจำไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจจะจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะ เนี่ยแหละก็คือรหัสช่วยจำค่ะ ก็คือใช้ตัวพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ มาทำเป็นบทพูดบทกลอนหรืออะไรสักอย่างที่เป็นรหัสช่วย